สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะแม่วาก็จะมาขอความเมตตานะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ขอความเมตตาให้กับน้องมีสุขนะคะ ลูกแมวจรที่แม่วาเคยได้ช่วยน้องมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ น้องเป็นแมวจรนะคะที่ถูกเอาไปปล่อยไว้ที่สถานีรถไฟนะคะ ที่รางรถไฟ มีคนรู้จักนะคะ เขาเจอน้องก็ติดต่อทางแม่วามาขอความช่วยเหลือจากแม่วาให้รับเลี้ยงน้องหน่อยนะคะ นี่นะคะ สภาพวันแรกที่แม่วาไปรับน้องมานะคะ สภาพบอบช้ำมากๆเลยนะคะ แม่วาก็ได้พาน้องนะคะ ไปหาหมอตรวจสุขภาพเลยนะคะ คุณหมอก็ได้ทำการตรวจสุขภาพให้น้อง คุณหมอบอกว่าสภาพร่างกายน้องบอบช้ำมากๆเลยนะคะ เป็นหวัดรุนแรงเลยนะคะ ตาติดเชื้อ ติดเชื้อเยอะเลยนะคะ หมอบอกว่าถ้าไม่มาหาหมอภายใน สองสาม วันนี้ตาอาจจะบอดได้นะคะ เพราะว่ามันเริ่มเป็นหนองแล้วนะคะ คุณหมอก็ได้ฉีดยาให้น้อง แล้วก็ให้ยามาหยอดตาให้น้องดูอาการนะคะ สองวันก็ให้พาน้องไปตรวจสุขภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่วาก็เอาน้องกลับมาก็เอามาเช็ดตัวทำความสะอาดนะคะ ก็ต้องแยกน้องเอาไว้ข้างนอกบ้านก่อนแรกๆ ต้องเลี้ยงอยู่ข้างนอกนะคะ ต้องแยกเพราะว่าสภาพน้อง เอาเข้าไปรวมกับพี่ๆไม่ได้นะคะ คุณหมอเขาบอกต้องแยกเพราะน้องเป็นหวัดกลัวไปติดเพื่อนๆนะคะ ก็แม่วาก็ค่อยๆประคบประหงม ค่อยๆป้อนยานะคะ พาน้องไปหาหมอ ก็รักษาตามอาการมานะคะ พอได้สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ น้องก็เริ่มดีขึ้นนะคะ อาการหวัดก็เริ่มดีขึ้น ตาก็เริ่มแห้งลงแล้วนะคะ พอน้องเริ่มกินได้ น่าจะมีพยาธิเยอะด้วยนะคะ แรกๆท้องน้องป่องมากเลย แม่วาก็อยู่ข้างนอกให้น้องนะคะ อยู่ข้างนอกได้ประมาณได้สักหนึ่งอาทิตย์ แม่วาก็พาน้องเข้าบ้านนะคะ เอามารวมอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆในบ้าน เพราะว่าอาการหวัดน้องดีขึ้น ตาก็เจ็บน้อยลงนะคะ แรกๆ เดือนแรกนะคะ ตอนที่เลี้ยงน้องมาอาการก็ยังไม่มีอะไรแสดงออกมาให้ทราบนะคะว่า น้องจะมีโรคแฝงมากับตัวนะคะ ก็ยังสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ อาการยังปกตินะคะ อาการยังไม่ออกออกมา ก็ยังเล่นปกติกับเพื่อนๆ น้องมีสุขก็ยังใช้ชีวิตนะคะ ปกติ คือกินเล่นได้กับเพื่อนๆตามปกตินะคะ เดือนแรกช่วงระยะเดือนแรกก็เหมือนน้องจะมีความสุขนะคะ เหมือนชีวิตจะดีขึ้น กินได้นอนหลับ เหมือนจะสุขภาพจะดีขึ้นกว่าตอนมาครั้งแรกมากๆเลยนะคะ แม่วาก็เหมือนจะสบายใจนะคะ ช่วงนั้นเป็นระยะเวลาได้แค่เดือนกว่าๆนะคะ ที่ว่าน้องสุขภาพดี พอหลังจากนั้นแล้วอาการก็เริ่มป่วยนะคะ น้องเริ่มมีปัญหาด้านสุขภาพป่วย ผอมลง เริ่มมีขี้ตาเกอะกังนะคะ ขี้ตาเริ่มออกมา ออกมาทุกวันเลยนะคะ ก็ไปหาหมอ ไปหาหมอทุกอาทิตย์เลยนะคะ อาหารบำรุงก็ต้องกินนะคะ วิตามิน ก็ทรงๆทรุดๆทุกอาทิตย์ เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นนะคะ ก็คุณหมอก็นัดทุกอาทิตย์เลยนะคะ ทำทุกอย่าง ตรวจทุกอย่าง ตรวจเลือด ตรวจตา ตรวจ ตรวจทุก ทุกอย่างที่หมอสันนิษฐานว่าแนวโน้มที่น้องจะเป็นได้ จนครั้งล่าสุดก็ตรวจเลือด ผลเลือดออกมานะคะ ก็แนวโน้มคุณหมอเขากลัวน้องเป็นฟิปนะคะ เพราะว่าค่าเลือด เอ จี นี่มันต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ คุณหมอก็ให้รอดูอาการนะคะ ก็รักษาได้ตามอาการนะคะ คุณหมอเขาบอก ก็กลับมาแม่วาก็ดูรักษาน้องก็คือตามอาการก็ดูคอยบำรุงนะคะ ให้น้องกินแต่ของมีประโยชน์นะคะ ที่มีคุณค่ากับตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริม วิตามินเสริม แล้วก็ดูแลทุกอย่างเลยนะคะ พิเศษมากกว่าคนอื่นเขา ก็อาการก็ทรงๆทรุดๆมาตลอดเลย แม่วาก็คอยประคับประคองอาการมานะคะ จนถึงเวลานะคะ ที่แม่วาพาน้องไปทำหมัน คุณหมอเขาก็ได้ตรวจเลือดก่อนทำหมันนะคะ คุณหมอเขาก็แนะนำนะคะ แนะนำให้แม่วาพาน้องไปตรวจค่าเลือด เอ จี ที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อดูความชัดเจนว่าแนวโน้มน้องเป็นฟิปหรือเปล่านะคะ เพราะว่า คุณหมอเขาประเมินดูอาการเบื้องต้นนะคะ คุณหมอเขาสันนิษฐานว่าแนวโน้มของน้องมีสุขน่าจะไป ทิศทางการเป็นฟิปนะคะ เพราะว่าสุขภาพน้องเขาจะทรงๆทรุดๆแล้วร่างกายน้องจะผอมลงเรื่อยๆนะคะ คืออาจจะเป็นฟิปที่เขาแฝงอยู่เขายังไม่ออกอาการเต็มที่นะคะ จนมาวันนี้น้องก็อาการเริ่มทรุดอีกแล้วนะคะ เพราะว่าน้องเริ่มไม่กินอาหารอีกแล้ว แล้วก็เริ่มผอมลง ผอมลง แม่วาก็อยากจะพาน้องนะคะ ไปตรวจสุขภาพ ไปตรวจค่าเลือด หาค่า เอ จี ที่โรงพยาบาลนะคะ แต่ก็ ติดด้วยหลายๆเรื่องนะคะ พอดีแม่วาก็มาป่วยด้วย แล้วก็ ปัญหาเรื่องค่ารักษาของน้องด้วยนะคะ เพราะว่า แม่วาก็ ลงขอความช่วยเหลือนะคะ ตอนที่ แมวเด็กๆในบ้านป่วยบ้างอะไรบ้างนะคะ แม่วาก็ รู้สึกเกรงใจ เอฟ ซี นะคะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ วันนี้แม่วาก็ต้อง มาขอความเมตตานะคะ ให้กับน้องมีสุขได้ไปตรวจสุขภาพด้วยนะคะ ไปตรวจหา ค่าว่าน้องได้เป็นฟิปหรือเปล่านะคะ เพื่อ จะได้หาวิธีรักษาน้องได้ทันนะคะ ขอความเมตตาให้กับน้องมีสุขด้วยนะคะ